ก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ช่องของสัญจรทัวร์นะครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้สัญจรทัวร์มาเที่ยวมาทัวร์มาแคมปิ้งที่ ชะอมแก่งคอยสระบุรีที่เจ๊าะแจ๊ะแค้มป์เขานะครับ วันนี้ ก็ดูแล้วก็มาถึงแล้วก็ได้ที่พักเป็น หลังนี้นะครับ ที่พักหลังนี้แหละ ที่หนึ่งในราคาที่ แปดร้อย บาทนะครับ ในราคา แปดร้อย บาทก็เลยเข้าพักที่นี่นะครับ โดยภาพรวมของเจ๊าะแจ๊ะแค้มป์เขาก็ จะมีคลองน้ำ หน้าบ้านเลยครับตอนนี้ก็พักอยู่ตรงนี้แหละ แต่ มาช่วงนี้น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับ น้ำจะไม่ค่อยเยอะก็เลยคง เท่าที่เห็นครับน้ำก็พอ มีให้เล่นได้นะครับ ก็คงประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของ น้ำที่วิ่งลงมาจากบนเขานะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวก็มีเล่นกันอยู่นะครับ เป็นบางจุดบางส่วนนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องพักนะครับ หลังสามหลังที่ติดกัน ทางโน้นก็จะเป็นลานสำหรับกางเต็นท์นะครับ ลานสำหรับให้นักท่องเที่ยวกางเต็นท์นะครับ ค่าบริการก็คนละสองร้อยนะครับ คนละสองร้อยนะครับสำหรับ ค่ากางเต็นท์นะครับ คนที่เข้ามา ข้างหน้าก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถ ส่วนก็นั้นก็เป็น ที่พัก ลักษณะของเฟรมตัว เอ นะครับฉะนั้น ก็จะมีอยู่หลายหลังอยู่นะครับ วันนี้ก็เห็นว่านักท่องเที่ยวก็เต็มลานนะครับ วันนี้เท่าที่เช็คๆมาก็ นักท่องเที่ยวก็เต็มลาน รถผมก็จอดอยู่ตรงนี้ครับ จอดอยู่ข้างๆนี่แหละ สองคัน วันนี้มาสองคันนะครับ ก็เลยจอดเรียงกันอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างๆที่ล้างจานนี่แหละครับ ตรงด้านซ้าย ตรงด้านขวามือนะก็เป็นที่ล้างจานนะครับ นักท่องเที่ยวก็ เอาภาชนะจาน อะไรก็มาล้างตรงนี้กันนะครับ ส่วนเลยมานี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ก็จะแยกเป็นชายหญิงนะครับ ก็จะแยกเป็นสองฝั่ง ชายฝั่งหนึ่งหญิงฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นสอง สองฝั่ง แต่ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น สำหรับคนที่หนาวก็ อาบน้ำแต่หัวค่ำหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานสำหรับนั่งเล่นนะครับ ลานสำหรับนักท่องเที่ยวมานั่งเล่น เลยมานิดนึงก็จะเป็นที่จอดรถนักท่องเที่ยวก็จะจอด ขึ้นมายาวลงไปโน่นนะครับแล้วก็จอดขึ้นมา ตอนนี้ก็ ที่จอดรถนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์ก็จอดบริเวณนี้ก็ได้นะครับเขาก็จะมีรถเข็นให้เรา เข็นสัมภาระ ไปที่ลานกางเต็นท์นะครับ เขาเข็นจากรถเราเข้าไปที่ลานกางเต็นท์ได้เลยนะครับ ในส่วนตรง ถนนที่ข้ามคลองน้ำมาเนี่ยนะครับ ถนนที่ข้ามคลองน้ำมาเนี่ยฝั่งทางโน้นก็จะเป็นถนนนะครับ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นถนน ก็จะมีรถวิ่งไปวิ่งมาแล้วข้ามมา ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฝั่งของเจ๊าะแจ๊ะเขานะครับ ฝั่งของเจ๊าะแจ๊ะสำหรับข้ามมาแล้วก็มากางเต็นท์ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างๆเจ๊าะแจ๊ะก็เป็น อากาเป้หรือเปล่านะครับอากาเป้นะครับอีกคนละเจ้านะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เป็นร่องน้ำนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เล่นนะครับก็เล่นลงเล่นได้เลยนะครับ ลงเล่นได้เลยสำหรับ ตรงร่องน้ำหรือว่าคลองน้ำตรงนี้ก็ลงเล่นได้เลยน้ำใสดีครับน้ำ น้ำใสดีน้ำเย็นนะครับถ้าลงเล่นก็รู้สึกว่าน้ำเย็นนะครับ วิวทิวทัศน์ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ก็ถือว่าดีเลยล่ะเจ๊าะแจ๊ะครับ นะครับก็ถือว่าดีวันนี้ลูกค้าเต็มลานนะครับ ทางนู้นก็เป็นเขานะครับฝั่งทางนู้นก็เป็นเขา อีกฝั่งหนึ่งด้านหลังก็เป็นเขานะครับ เขาอยู่สองข้างนะครับ ก็จะมีร่องน้ำอยู่โซนกลางแล้วเจ๊าะแจ๊ะก็จะอยู่ตรงข้างๆของน้ำนะครับ อันนั้นก็เป็นลานจอดรถนะครับที่เดินรีวิวผ่านมานะครับนักท่องเที่ยวก็ ไปจอดรถตรงบริเวณนั้นได้เลยวิ่งตรงเข้าไปก็จอด ก็ติดต่อสอบถามก็อยู่ข้างๆนะครับอยู่ทางด้านขวามือนั่นแหละครับที่เป็นเพิงอยู่ตรงนั้น ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการลูกค้านะครับให้คำแนะนำ สำหรับลูกค้าเจ๊าะแจ๊ะแค้มป์เขา เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับของเจ๊าะแจ๊ะแค้มป์เขายังไม่มีไฟฟ้านะครับเขากำลังทำเรื่องขออยู่ตอนนี้ก็ใช้ลักษณะของโซลาร์เซลล์หรือว่าเครื่องปั่นไฟไปก่อนนะครับ ถ้าจะมีปลั๊กมาพ่วงมี อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ไฟเยอะๆต้องคุยกับเขาก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไฟเขาตกนะครับเพราะเขาใช้เป็น โซลาร์เซลล์หรือว่าเป็นเครื่องปั่นไฟถ้าเราจะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเพิ่มเติมเนี่ย ต้องไปคุยกับคนที่ดูแลลานก่อนนะครับเพราะว่าไฟเขาจะตกนะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวไฟมันจะดับทั้งลานเลยนะครับ มันจะมืดหมดนะ ก็คงประมาณนั้นเขากำลังทำเรื่องขอทางการไฟฟ้าอยู่ว่าจะลง ไฟฟ้าของการไฟฟ้า ในอนาคตนะครับในอนาคต แต่ตอนนี้กำลังทำเรื่องอยู่ก็เลยต้องใช้ลักษณะของเครื่องปั่นไฟหรือว่าโซลาร์เซลล์ไปก่อน ตอนนี้ก็ตอนเย็นๆแล้วนะครับสักสี่โมงเย็นหรือว่าสิบหกนาฬิกานะครับสักสี่โมงเย็นหรือว่าสิบหกนาฬิกานิดๆก็ ใกล้ๆจะห้าโมงแล้วนะครับตอนนี้ตะวันก็เริ่มเริ่ม จะคล้อยลงแล้วจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะหนาวจะเย็นหรือเปล่านะครับ แต่ถามเขาเขาบอกว่าเมื่อว่าคืนที่ผ่านมาก็ อากาศก็เย็นอยู่นะครับแต่ต้องดูคืนนี้ว่า มันจะเย็นหรือเปล่ามันจะหนาวหรือเปล่านะครับเพราะว่าวันนี้วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ก็เลยพาลูกพาหลานมาเที่ยวแคมปิ้งตรงนี้ สักนิดหนึ่งผมมาสองวันครับวันที่หนึ่งกับวันที่สองวันที่สามก็ วิ่งกลับ ไปทำงานนะครับก็เลยมาแค่สองวันนะครับ วันนี้นอนที่เจ๊าะแจ๊ะแค้มป์อีกวันหนึ่งผมว่าจะไปนอนอีกที่หนึ่งนะครับ ลึกลงไปทางโน้นนะครับเดี๋ยวอีกที่หนึ่งก็จะไปนอนตรงโน้นนะครับอีกคืนหนึ่งคืนที่สองนะครับ คืนนี้ก็เลยนอนตรงนี้เพราะว่า จองเข้ามาไว้นะครับก็เลยเข้ามานอนตรง นี้นะครับ ก็มาถึงตั้งแต่นั่นแหละครับ ตั้งแต่บ่ายๆนั่นแหละครับประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองก็วิ่งเข้ามาถึงแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ขอบคุณสำหรับที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ